ไว้ดีไหมเอาขอถามเนี่ยเจ้าผู้จักกันเพื่อนขอจันทาบอเป็นไฟอ่าเรียกอยู่วัดเนะาะยวย้ดีไออันอายผู้จักกันขอจันทาบอแม่แหละเพป็นมาเพป็นมาเรียกอยู่วัดอยู่พอจันทาสิงมณีจันเลยแหละไป็นแฟนู้ขอจันทาแนะ่ สบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนเนาะเมือนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านใหม่น้ำประกันเมืองหินบุญแขวงข้าวม้วนเนาะเมือนี้บ่าวสอนมีภารกิจสำคัญเนาะคือบ่าวสอนจะมาตามหาพี่น้องเนาะให้อายทานหนึ่งเนาะที่เพิ่อนอยู่ทางพวกแหละทาง USA เนาะเพิ่นติดต่อมาทางบ่าวสอนว่าให้มาตามหาอายเนาะเพราะว่าเพิ่นบริโภคกับอายของเพิ่อนในเกือบเศรกว่าปีแล้วพี่น้องเนาะ ก็จิตทอดมีความจิตทอดจิตเถิงเนาะก็เลยได้ฝากให้บาวสอน,นี้เพื่อเราวิาตามตามข้าวข้าวเบื้องขออายของเพื่อนเนาะอยู่ที่บ้านใหม่นำประกันเมืองอินบุญตอนนี้บาสอนบมาฮอดบ้านใหม่อ่านำประกันเป็นที่รียบร้อยแล้วเนาะโอเคเนาะเพื่อโบเป็นการเสียเวลาเข้าไปครับส้มอ่าติดตามน้ำกันาานะว่าสพ่ออายของเพื่อนหรือบ่อนเนาะเดี๋ยวบาวสอนี่เข้าไปสอบถามเบื้องว่าเพื่อนจะอยู่บอนใดเนาะภายในบ้าน นี่แมนทางเข้าบ้านของเพื่อนเนาะเอ็ดประตูโคงงานพนาดนบันไม้นำประกันตั้งอยู่แคมทางเลขที่13บใต้เนาะเมืองยินบุญแข่งข้ามมวนเนาะอาซ้านก็ เคยมาอยู่เท่านี้เนาะแต่ว่าโห้กจะอยู่ใส่เนะาะเดี๋ยวไปสอบถามก่อนเป็นบ้านใจกลางบ้านของเพื่อนเนาะบ้านเพื่อนเนียบสงบขนาดเนาะ あっ。<music> <music> ชุดแล้วสีน้องก็ุดละอันนี้มัน้อดประตูโค้งวัดล่ะเดี๋ยวขี่รถเลาะเบิ่งก่อนเนาะเบิ้องกันใดยังยังบ่เห็นคนอยู่ ไอ้ี่แมเขาขอถามเนี่ยจา,จาพูดจักอันเ,อเพื่อนพอจันท่าบ่จันท่าสิงมะนี่จันเนี่ยนแะหละเ,เอาอ่นมามาถามข่าวข่าวเพื่อนนี่แหละว่ามีอันพี่น้องเพื่อนม่ต่างประเทศนะส่งข่าวมานะนนี่ไปนี่เด้เียแล้วก็ที่นี่บอกให้มาเงนางอทางไหนโอเส้นนี้บ่่ันเจ้าก็ไปทาง,างนี้อันนี้ก็ได้ ลุงอง้ยาต้ยเราลยหลังนั้นเนาะเที่ยทางเนาะโดยโดยโดยเราเรบไปวัดเราไปมา่งวัดบ่ยังไงเอาไปฌาญฌานก็ได้บริสุทธโดยโดยโดยเยสิไปถา่านก็ได้เสียขอบใจเ้ยนะเจ้าโดยโดยโดยเพราะว่ามือนีก ข้าใจไหมขายข้าวนมวะขายข้าวนมขายน้ำหวานเน <isation> าะโดยโดยโดยเข้าใจอะไรไหมเข้าใจอะไรเลยไปสอบถามกันบ้นงก็จะเขายูทาแขกคนโดยเป็นมาได้ที่ตอนทางพี่เกือบสาวปีแล้วเหรอ จนเมียมันก็จนตายเนาะเมียก็บจตายมะกี้มันบ่มีนเฟซบุ๊กบ่มีไลน์บ่มีอะไรนะยากเลยบ่มีอินเทอร์เน็ต่ะมันนี้มันมีเรามีแล้วเดี๋ยวในโทรศัพท์เราแล้วก็มีเห็นกันก็ได้บัดนตลกเขาทิ่ต่อก็ได้คือเก้าโดยเขาสิไปสอบถามมันก่อนขอบใจใช่ไหมโดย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 เือกันเป็นไอ่าเปเรียูวัดเนาะมาหล้าผ้าหัวแจกหัอนเห็นอยู่แยบๆบางทีเนาะ ในบ้านเนาะหมดบ้านสุพาพภูซายไปเห็นเบียร์อยู่วัดเดี๋ยวไปสอบทานม,มึงพบเพิ่นบ่เนะยวัดก็สัน่นเดี๋ยวเดี๋ยวอนแล้วเนาะวัดบ้านใหม่น้ำประกัน โอ้เป็นมังลงังคาาโวเจ้เอ้างลวายยัยอันอ้ยฮเจากันพรจันท่าป่ะนี่แลเพิ่นมาเพิ่นมาให้เบียกอีวัตรเลย่พรจันท่าซิงมันยิจันเลยแหละไม่พพ้ฮูพรจันท่าแนะ่ พลาเามามาหาเพื่อนเนาะมาหาเพื่อนนีมีเบียกันงพาโอไ่ได้ปโทษดอกหาหาเอินเอินเพื่อนลงมาหาเฮาไบ่เอามีเบียกับเพื่อนน้อยนึงมั่งาคาแจกบะ แม่และมา,ามา,าพ่อจันท่านี่แหละลงมาหาเขาไอ้หนึ่งอยู่นี่เดเพื่นมาเห็นเบี้ยอยู่นี่เนาะลงลงมาไนึ่งเลยวันน้เป็นโทษยังหอกบ่มี้ยังหรอมาเอาเบี้ยกับเจ้าไอ้หนึง่งมาล้วน <c oughs> นี่ตอนนี้ก็เจอพ่อจันท่าแล้วเนาะอันนั้นนี้เอามาหาเจ้าเนี่ยละแม่นอันต้องใายเจ้าบที่ต่อมาหาเฮานี้อยู่ตา่างประเทศ ไปเนา่ยถามข่าวข้าวเจ้าแหละวีซาลาโถวจะมีจะมีพี่น้องอยู่คุณบ่ไอ้แล้วอยู่คุณไอ้บ่เอาโบแมนน้องทรายเนาะโบแมนน้องทรายบ่โบแมนแล้วไอ้แล้วอ๋อวันทีเราเฮ็ดรายการตามหาพี่น้องอ่ะนะแม่แวันที่นติดต่อมาหาเฮานี้คอยกระซ่งอยู่จักปีเราไม่ได้พบเพื่อนเลยเพราะเราบ่ดสาวปีบ่บ่ฮอดเลยสิบกว่าปีเนาะโอ้ยังสิโทรหาเพ่นเด้อ

โล่งเฟสก็ลงไปหาแหละเออปิดยังไงไอค่ะเนอะจะจะเพื่อนหากำมาหอดนี่เหตุวิญญอยู่วัดมั่งหอแจกวัดยิ่งกับพันเมื่อตอนนี้เพื่อนจะได้ลมกันแล้วเนาะไอ้ไอน้องเพื่อนอลมกันเนาะอพซอนคิดว่าแมน่นน้องทรายเพื่อนว่าแม่นเนาะชี้แท้แนะแม่นไอไอของเพื่อนเนาะไอเท่เท่ น้เพิ่นไปดำรงชีวิตอยู่ต่างประเทศทุนเนาะหมดไอติโต้กันเกือบสาวกว่าปีเนาะเมื่อนี้เพิ่นกาได้พบกันแล้วเนาะปมาสอนก็ดีใจน้ำพิ่นอ่ะเอาเพชรเลยก็ได้ว่ะเอาเพชรเลยก็ไดด้มีเฮ็ให้เพิ่นล้มกันก็ลดแบบนีงเราจึงเอาเราจึงเอาเพชรเลยก็ได้ว่ะเราจึงเอาลมกันก็ลด นะฮะโคกๆเบืกกูก็มีอยู่ปิดก็มีปัดบานใหม่นำประกันเนาะงามธรรมศาสตร์เนาะธรรมศาสตร์งามขนาดเป็นผูกต้นไม้ผูกไม่กินว่าลายม,มากะนนมกะทันก็นมีมะกะทินต้นมะกะทินก็มีต้นมะขามก็มีเนะาะี่เพิ่นกำลัง ลมกับอายของเพิ่นอยู่เนาะจะที่เพิ่นบริพภพกันต้นเกือบเศร้ากว่าปีพี่น้องตะกี้ตะก้อนครับการติดต่อสื่อสารมันยังบ่ทันสมัยคือเดี๋ยวนี้เนาะว่าจะเป็นเฟซบุ๊กวอทแวร์ไลน์มีอย่างกันยังบ่ทันมีเนาะมหาปัจจุบันนี้ก็จะว่าทันสมัยแล้วเนาะไปอยู่ใส่ก็สามารถติดต่อหากันได้ดีใจน้ำเลยเราดีใจน้ำเลยลายเลยเยได้ติดต่อหากันแล้วเกือบเศร้าปีเนาะ เกือบเศร้าปีบริพติดต่อกับไรโทรศัพท์โอกะเฮียหรือขาดการติดต่อเรียนหนังสือกับส่งไปมันกับยากล่ะเพิ่นหมือนยายรัดบมดเลยเลยกับบริพ่อกันเลยอ๋อเลยเลยก็ดีใจนะติดต่อหากันได้ละไอเขาคือว่าเป็นน้องอบอลเขาล้มกันมันบ่เข้าใจเลยสัญญาณบริบอลนะครับเส้นทางสัญญาณบ่ขึ้นซีเนี่ยมันเลยยาก ยังมวันพักเนาะเห็ดเลี้ยอยเนาะสิบสองม้งยางอะไรเหี้ยเล้ยวเอาไม้ลงไปเสาหินเลี้ยวเสาหอนีโบสถ์คนโบสถ์จจ้างเนาะเอาเอาเสาบ้านเห็ดเนาะบ้านเห็ดโอ้ด้ยด้ยโอเคพอขอบใจอะไรเอาสิ่งเกลกาก่อนบาทเลยด้ยดด้ยขอบใจอะไรดยด้ยเขอบใจดีใจนะเลยด้วด้วยโอเคโอเคโอเคเนาะพี่น้องภารกิจของบ่าวสอนถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นลงเนาะ บอลซอนก็ดีใจน้ำพ่อเพื่อนนะที่สามารถติดต่อกับไอ้ได้แล้วก็ดีใจทั้งพ่อเพื่อนหรือว่าไอ้เพื่อนอยู่ทางประเทศอเมริกเนาะที่สามารถติดต่อทา,าททงพี่น้องทางเรื่องราวได้เนาะโอเคสําหรับคลิปนี้มาพอนี่บาลซอนสิขอจบคลิปไว้เพียงสำนีก่อนเนาะองค์การหน้าพบกันใหม่เนาะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องลุงเปาอ่าเนาะที่รับมชมคลิปของบาลซอนมาตลอดเนาะแล้วก็ขอขอบใจ อ้ล้วก็พออยู่ทาง USA เละที่เพื่อนได้ติดต่อมาหาบาลซอนแล้วห้บาลซอนมาตามหาน้องชายของเพิ่นเนาะืันนี้บาลซอนกับสำเร็จเซ็นซินพาราคิที่สำคัญเนาะดีใจน้ำเพื่อนโอเคสำหรับคลิปนี้มรอนนี้ขอจบไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะโอกาสนาพบันใหม่สบายดี